สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอด ร่วมกับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนไชย จัดโครงการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมชัย ไตรทิพย์ชาติสกุล นายอำเภอแม่สอดเป็นประธานกล่าวให้โอวาทและพบปะคณะศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทั้ง
กุล และ
ห้า อำเภอดังนี้ หนึ่ง เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตาก พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเขาคันทองหมู่ที่ สิบ ตำบลน้ำลึง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านตาก พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสี่คล้ำ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก สาม เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าสองยาง พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านทีจือหลอคี หมู่ที่ แปด ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก สี่ เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพบพระ พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเสรีราษฎร์ใหม่ หมู่ที่ แปด ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ห้า เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอด พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านแม่เกือสามท่า หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยนายขวัญชัยบัวกล้า นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการรักษาราชการแทน พัฒนาการอำเภอแม่สอด กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วยหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้แก่ หนึ่ง ร้อยเอกสวงคำมา ที่ปรึกษาและวิทยากรชุดพิเศษ วิทยากรกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ เจ็ด กอรมน สอง ร้อยเอกวีระชัย บุญทจิต หัวหน้าชุดวิทยากรกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ เจ็ด กอรมน พร้อมทีมงาน สาม ร้อยโทบรรจง จักรรุ่งเรือง หัวหน้าชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามหนึ่งศูนย์สี่ ชปส สามหนึ่งศูนย์สี่ พร้อมทีมงาน สี่ ร้อยโทอดุย แสงกระจาย หัวหน้าชุดวิทยากรกระบวนการเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็ง ชปข สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง พร้อมทีมงาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอด ได้แก่ นายอธิคมสร้อยข่าย นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายณภัสรัตน์ อายุยืน นักวิชาการพัฒนาชุมชน ผู้รับผิดชอบตำบลแม่ตาว นางสาวกีรณา มาศเมือง นักวิชาการพัฒนาชุมชน ผู้รับผิดชอบงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน นิสิตฝึกงาน และนายอดิศรา ขัดตา ประธานชมรม Tak Flim สื่อสารสร้างสรรค์จังหวัดตาก ร่วมกับคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนไชย ร่วมจัดกิจกรรมดังกล่าว พร้อมกันนี้ นายสุเทพ เหล่าคนค้า ผู้ใหญ่บ้านดอนไชย พร้อมด้วยทีมงานฝ่ายปกครองในพื้นที่ ร่วมต้อนรับคณะที่มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ กรมการพัฒนาชุมชน ได้รับมอบหมายภารกิจจากกระทรวงมหาดไทย ให้รับผิดชอบดำเนินงานเสริมสร้างความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยต่อวิกฤตมหันตภัยจากยาเสพติด โดยมีเป้าหมายในการขจัดปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ด้วยพลังสามัคคีของชาวบ้านให้พึ่งพาตนเอง บนพื้นฐานของทุนทางสังคมที่มีอยู่ และต่อยอดไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจของพอเพียง ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ณ ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนไชย หมู่ที่ หก ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก